สวัสดีครับทุกคนนะผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์ครับทุกคนหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการฝึกลายกีต้าร์หรือว่า lick กีต้าร์ หรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะสาธิตในรูปแบบของการเล่น เกาสายหรือว่าโซโล่ในคอร์ดหรือว่า fingerstyle แล้วแต่เราจะเรียกมันแล้วกันนะครับผมจะเล่น lick นี้ให้ฟังนะครับ อ่าผมจะเล่นตรงนี้แต่มันจะมีวิธีการเล่นอยู่สี่รูปแบบซึ่งมันก็จะเป็น step step ไปจากง่ายไปสู่ยากทำไมเราจะต้องเล่นในแบบนั้นผมจะอธิบายนะครับ แล้วผมคิดว่าใช้วิธีการเล่นในรูปแบบนี้มันประยุกต์ ทำให้เราสามารถที่จะเรียกว่ามองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในรูปแบบการเล่นซึ่งมันจะเป็นทักษะติดตัวเราไปนะครับใน step แรกเนี่ยผมจะเล่นแบบนี้ฮะ อันนี้ผมจะได้เรื่องของคอร์ดแล้วฮะ ผมจะรู้ว่ามันจะเอาคอร์ดไหนบ้าง มันจะมา C มา D มา G F sharp minor E minor มา A minor มา D แล้วก็สิ้นสุดที่ G หนึ่งแล้วผมได้เรื่องของคอร์ดนะ step นี้ แล้วผมก็ได้เรื่องว่าโน้ตเนี่ยที่จะเล่นเนี่ยผมจะเอามาจากไหนบ้างอย่าง C ผมจะเล่นสายไหนบ้าง อ๋อผมจะต้องเล่น เบสเนี่ยคู่กับสายสาม แล้วก็จากนั้นผมก็จะต้องไล่จากสี่ สาม สองแล้วก็มา D พอรู้ว่าคอร์ด D ผมจะตรงไหนบ้าง อ๋อตรงนี้ ทีนี้พอไป E minor ปุ๊บแล้วก็จะไปสู่ A minor เนี่ย อ่าผมจะรู้จะต้องเอานิ้วก้อยเล่นสายไหนใช่ไหม พอมาเป็น A minor เนี่ยผมจะต้องแบบว่านิ้วชี้จะต้องเอาออกตรงไหนช่วงไหนบ้าง อ่านะครับอันนี้ก็คือ step แรกเนี่ยอยู่ในช่วงของการค้นหาแล้วก็บันทึกไว้ว่าเออใช้โน้ตตรงนี้นะ นะทีนี้ step สองจะเล่นรูปแบบนี้ อันนี้โน้ตจะดูแน่นขึ้น เพราะว่าผมจะไม่ได้เล่นโน้ตที่เป็นเมโลดี้ pure ๆคือ step แรกเนี่ยเราแกะเมโลดี้ของมันออกมาใช่ไหมครับโดยที่ไม่ต้องไปใส่ใจว่า มันจะดูโหลงเหลงไหมอ่าแค่แค่รู้ว่าอ๋อทางนี้มันน่าจะมาประมาณนี้ ทีนี้ พอได้ใน step แรกใน step สองเนี่ยจะเพิ่ม อย่างเงี้ย เห็นไหม ก็จะใส่โน้ตเยอะขึ้นไป เนี่ย เห็นไหม แล้วก็จะใส่เทคนิคหนึ่งเข้าไปก็คือ การตบสายเนี่ย ผมก็จะมาเรียนรู้ว่าไอ้คอร์ด C เนี่ย เอาทุกคอร์ดเลยนะฮะเราจะต้องเรียนรู้ไปว่า เราหัวข้อหลักใน step สองก็คือการตบสายว่ามันมันมันตบตรงไหนได้บ้างอ่านะครับอย่างคอร์ด C เห็นไหมมันตบอ๋อตรงนี้เองสายสี่ fret ที่สองนะครับโดยนิ้วกลางที่เราจับอยู่เนี่ย เนี่ย ยกเข้ายกออกได้โดยการตบโดยการเกี่ยวเนี่ย เอาคอร์ด D ตบตรงไหน คอร์ด D ก็เวลาเราจับคอร์ด D แบบนี้แสดงว่าเนี่ยนิ้วชี้ที่เราจับสายสาม fret ที่สองเนี่ย อันนี้ตบได้นี่นา เนี่ย อ่าแล้วก็ยังลามไปตบตรงสายสอง fret ที่หนึ่ง แล้วก็มา F sharp minor แล้วก็ เนี่ย step พอก่อน E minor แล้วจะมาไป A minor ผมเรียนรู้ว่าจะต้องเอานิ้วก้อยเนี่ยเบิกทางไปบนสายสอง fret ที่หนึ่ง แล้วก็นำเพื่อนำไปสู่ A minor อ่านะครับ อันนี้ step สองผ่านไปก็มีเริ่มที่จะมี ลวดลายมากยิ่งขึ้นใช่ไหมทีนี้ step สาม step สาม ใส่ลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือการสไลด์ การสไลด์มันก็คือการเพิ่มโน้ตเข้าไปนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะสไลด์ จากเสียงต่ำไปสูง หรือว่าลงนะสไลด์ขึ้นก็คือจากเสียงสูงไปต่ำได้ ผมก็ต้องมาเรียนรู้เหมือนเดิมนะครับกระบวนการคิดจะเหมือนเดิมเลยก็คือเอ๊ะจาก C เนี่ยไป D เนี่ยมันจะสไลด์ตรงไหนได้บ้าง อ๋อ ตรงนี้สายสาม fret ที่สอง ลงไปสี่แล้วก็สไลด์กลับ เนี่ยจาก C ไป D นะ สไลด์ตรงไหนได้บ้างจาก F sharp minor ไป E minor ก็สไลด์ลูกเดียวกันเลย ก็คือสายสาม fret ที่สองมาสี่ พอ จะเป็น A minor เนี่ยสามารถที่จะสไลด์เพื่อจะนำเข้าสู่ก็คือสายสอง fret ที่สามมาฮะ อย่างเงี้ย อ๋อไม่ใช่สายสายหนึ่งสายสองนะครับเอ่อ fret ที่หนึ่งมาสาม เห็นไหมนะ พอมา D เราสไลด์ตรงไหนได้บ้าง D ฮะ D เราสไลด์เราจับขา D ปุ๊บเนี่ยเราเราสไลด์โดยนิ้วชี้ที่จับสายสาม fret ที่สองเนี่ยสไลด์ลูกมาเนี่ย นะครับ จากสองมาสี่ อ่าเป็นไงฮะ พอหรือยังสิ้นสุดหรือยังยังครับมันใส่อะไรได้บ้าง ลอง step ที่สี่ อันนี้ก็คือการเคาะ หรือว่าการตบสายด้วยมือขวา เห็นไหมครับก็จะใส่เข้าไปหมายถึงว่าทุกเทคนิคที่เล่นมาทั้งสามแบบคือคือแบบแบบแรก step แรกมันมันจะไม่มีเทคนิคในการเล่นมากแต่เป็นการคลำหาโน้ต step เนี่ยมันจะ step การใส่เทคนิคลูกเล่นมันจะโผล่มา step สองกับ step สามและ step สี่เราก็เพิ่มการตบเข้าไปโดยเล่นรวมทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ เป็นไงฮะนี่ก็คือเป็นกระบวนการในการฝึก lick lick หนึ่งหรือว่าลายกีตาร์ลายหนึ่ง จาก ทำนองจากเมโลดี้ที่เราชอบแบบงานที่เราชอบเนี่ย เราลองมาค้นหาแน่นอนมันเป็นความท้าทายครับทุกคน ความท้าทายที่จะไปหาสิ่งใหม่ๆเราจะต้องวิ่งเข้าหามัน พอวิ่งเข้าหามันแล้วก็ลองหาคำตอบว่ามันมันเล่นด้วยวิธีไหนได้บ้างอย่างที่ผมสาธิตไปก็คือมันเป็นสี่วิธีทุกคนก็เหมือนกันนะครับเพลงอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะใช้หลักการนี้เหมือนกันในการที่จะเอามาเล่นในตอนแรกก็คลำหาโน้ตโดย step แรกก่อนคลำหาคอร์ดคลำหาโน้ต พอคลำหาได้ step ที่สองก็ลองใส่การตบสายการเกี่ยวสายลงไป step ที่สามใส่การสไลด์ลงไป step ที่สี่ใส่การ เคาะสายด้วยมือขวาเนี่ยลงไป หรือก็แล้วแต่นะครับรสนิยมส่วนตัว เราจะไปหยุดแค่ step สองก็ได้ โดยการใส่แค่การตบสายด้วย มือซ้ายเนี่ยพอไม่ต้องมาสไลด์ก็ได้ หรือจะมาสิ้นสุดที่การสไลด์ไม่ต้องตบไม่ต้องเคาะด้วยมือขวา อันนั้นก็แล้วแต่รูปแบบนะครับ ดังนั้นวิธีการฝึกแบบนี้มันอาจจะเหมาะกับคนที่เลย step มือใหม่ไปไกลแล้ว แต่เกิดความเบื่อหน่ายในการฝึก แล้วก็อยากจะท้าทายความสามารถตัวเอง การการทำแบบนี้มันเป็นการฝึกเรื่องของไอเดียเรื่องของสมองด้วยนะครับว่าเราสามารถที่จะคิดแล้วก็ประยุกต์ในรูปแบบในแนวทางการเล่นด้วยเมโลดี้หลักๆเมโลดี้เดียวเนี่ยออกไปได้สี่รูปแบบอย่างที่ผมเห็นนะครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับการพัฒนาฝีมือฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า